อาโต้มีแมงป่องแล้วเหรอ <laughs> รู้นานเลย ทำไมถึงพูดแบบนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดู เดลลัดเฟสสาม อันแต่ผมจะไม่ตอบไม่ไม่ไปคุยยุ่งนะ เอ่อออกกาไซเบอร์ แล้วก็ว่าว ว้าวเจ็ดนะว้าวเจ็ดว่าทำไมชื่อมันแปลกๆว่าคิดไปเองหรือเปล่าเออช่างมัน เอาเป็นว่าผมจะพิมพ์คำนี้ไปว่า ไม่กูแค่ทำแบบนี้เอ่ยควาย แป๊บหนึ่งแล้วก็ หาก่อนนี่ไงกิฟโลเล็กกับวอลล็อก โลเล็กเวอร์ชันเก่า นั่นแหละโลเล็กมาสิบสองวันที่แล้ว โลเล็กมาเมื่อสิบสองวันที่แล้ว แล้วกูก็อยู่ไหนก็ไม่รู้โอเค เอาละนะเอาละนะ โลเล็ก อ่ะสำหรับไอตัวโลเล็กเนี่ยผมจะแจก ดีไหมเออ คลิปนี้ ก็จะมารีวิวไอตัวเออโลเล็ก มันอ่านว่าโลเล็กนะหรือว่าลอจะอ่านชื่ออะไรก็ได้นะหรือว่าไอ้มันป่อง แห่งความเหนือทุกสิ่งนะ มันชนะได้ทุกตัวแหละ แค่อย่าให้มันเจอใกล้ๆกันเท่านั้นเอง โอเคอืมแบบนี้ใช่ไหม แล้วผมก็จะหาตัวที่มันโหดๆเช่นสไปโน ตาย โหดมากโหดมาก และต่อไปเดินลัดอ่ะ โอ้ ไม่รู้นะว่าเกมมันจะหลุดหรือเปล่า Killer Machine อันนี้ของปาโตนะ อ่ะดูดิแล้วก็เออนี่ มาตัวตาคนเก่าของเทพเจ้าปาโต น่าจะเป็นต้องใช้ระเบิด อืมงั้นเอาเป็นใช้งั้นตัวอะไรดีนะ สปีดสไปโนก็ไม่น่าได้อืม ฮิลสไปโน วี ทู เอ้ย เดสซาลัส แล้วต่อไปก็อ่ะให้ปาโต้เก้าดู อ๋อลืมไปอันนี้มันเป็นเอ่อเผ่าอินฟอร์นอนเผ่าอินฟอร์นอนไม่สามารถโดนพิษตายได้ โอเคเผ่าอินฟอร์นอนโดนพิษตายไม่ได้ นอกจากจะโดน damage ทางกายภาพ Machine Evil เอ๊ะ งั้นเอาตัวอะไรดีว่า แรกๆเลยนี่ให้มันเจอกับตัวนี้ถูก ตัวนี้ถูกอัพ ไหมไม่ถูก ให้มันเจอไซเบอร์สไปโน เฮ้ย แล้วก็ให้มันเจอกับเออไอ้เจ้าคนที่ปราบสไปโนได้คือไป แล้วก็แล้วให้มันไปตีกับวาเดอร์วาเดอร์วาเดอร์ วาเดอร์น่าจะอยู่อันเกือบท้ายๆหรือเปล่า เออโอเคอันเกือบท้าย ตู้ม ซุปเปอร์แมงมุมไม่เอานะผมไม่ลืมใส่มา แล้วก็ต่อไปก็เอออะไรวะ เทพเจ้าปาโตสเออร่าง เบรอ คือไอเนี่ยมันเด็กสตาร์ทีเยอะเกินไปงั้นให้มันเจอกับเออ สัตว์เอาใหม่ เอาให้มันติดกันเลยห้าห้าห้าโอเค อืมส่วนใหญ่จะตายเพราะการตกแมปนะเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันแล้วมันมีภูมิต้านทานพิษ โอเคตกแมปตาย อาศัยต้องอาศัยตกแมปตายอย่างเดียวนะ Rolex แมงป่องไอตัวนี้ง่าย เออไม่รู้เหมือนกัน พิษแมงป่องมันอาจจะเบากว่าพิษแมงมุมนิดหน่อยแต่ว่า damage ทางกายภาพมันก็แรงเอาจริงๆพิษแมงมุมก็แรงนะ แต่พิษแมงมุมมันแรงมากๆอะนะตีทีก็หลอดแต่พิษแมงป่องถ้าไม่ปรับอะไรเลยมันก็เบานะ แล้วตอนนี้มันยิงเลเซอร์ได้ประมาณโอ้โหหลายสีเลย หมายความว่าไงวะ เฮ้ย นี่ยิงตกแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยมันง่ายเกินไปไหมเพื่อนไอ Rolex มันอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะ Rolex เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันด้วย อันจริง Rolex มันอยู่อันท้ายนะแต่ว่า อืม เอามาสู้ไปยังไงมันก็ไอ้เจ้าห้าโอเคมันก็ตกแมปอะ แมงมุมมันไม่ตีจะตายหรอกนะ ฟิวอะแต่ระเบิดของ Rolex มันจะแรงกว่าเพราะพวกกูติดเยอะ Rolex ผมสร้างมันนานแล้วนะ ตั้งแต่สิบสองวันที่แล้วแต่เผลอลบไปไง คือมึงเล่นตกแมปแบบนี้ มึงเล่นตกแมปอะนะ เอา เอ้า เอ้า what the fuck ให้มันตีกัน โอเค มันตีกันไม่ตายหรอก แต่ผมมีตัวหนึ่งที่สามารถจัดการเอิบ Rolex เอิบเอิบเอิบ โอเค น้องใครจะโหดกว่ากันล่ะทีนี้ในเมื่อมันเก่งเท่ากัน ก็ บอกมันส่วนใหญ่จะตาย ถ้าจะตายก็ตายเพราะว่าการตกแมปนะ อ่ะ มาวัดกันเลย โอเค เราจะมาวัดไอ้ตรงนี้นะครับนะเอาเราจะมาวัดไอ้ตรงว่าใครจะตาย โอเค เริ่มกันเลย โอเค โอเค ห้า โอเค แพ้ เออ จบ เอาจริงๆมันสู้กันไม่จบหรอกนะ ถ้าจะจบมันก็เป็นปีเป็นชาตินู่นนะ ก็สำหรับการเล่น Rolex ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เออ กูลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ เออ กูลืม อ๋อ กูลืมเจอตัวพิเศษเลย เฮลสไปโนมา เอาเฮลสไปโนมาระยำแม่งเลยนะ มันไส้ไม่นานไรสัตว์ The God โควิด เทพเจ้าโควิด เฮลสไปโน เฮลสไปโนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ไหนวะ ก็หนึ่งเฮลสไปโนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮลสไปโนมัน ไอเฮลสไปโนมันอยู่ไหนวะลืม คอลอสซัสสกิปเออแต่อันไม่ใช่ เฮลสไปโน วี ทู ฮะเฮลสไปโน วี ทู ไม่ใช่ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ นี่ไงนี่ไง อยู่หน้าไหนวะ นี่ไงอยู่หน้าสิบหกโอเค ถ้าเจอระยะไกลๆเนี่ยอะระยะไกลๆก็คือเฮลสไปโนมันจะเป่า มันจะเป่าตกนะ แต่เฮลสไปโนมึงรู้อะไรไหม มึงโดนถูกตาย ถ้าระยะประชิดมันจะแพ้ แต่ถ้าระยะไกลเออเฮลสไปโนมันจะเป่าเออ Rolex ตาย โอเค จบไปเพียงแค่นี้แหละ